ผมให้บ่เนี่ยผม ดีใจครับ ดีใจที่สุด ในชีวิตนะครับ
ไปเฮา อ้าว หนึ่งสองสามไป
ตอนนี้เริ่มตั้งขบวนแล้วนะคะ เคลื่อนย้ายออกจากดอนปู่ตาแล้วนะคะ ไม่รู้เป็นไรขนลุก ตอนนี้เราเริ่มย้ายขบวนนะคะ ออกจากอ่า ดอนปู่ตาเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่บ้านเจ้าภาพนะคะ ถ้ามีเสียงเพลงหนูต้องขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะ หนูจะขออนุญาตปิดเสียงทันทีนะคะ หนูขนลุกอะเมื่อกี้ไม่รู้เดินออกมาเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไร ขนลุกเลย
งาน ฉลองความสำเร็จนะครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคู่โคกของเขา ก็ได้รับราชการที่ อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเก่งใจกัน ไปไปใส่ไปกันน้ำกัน กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จากบึงบูรมาพวกพระเจ้าพ่อหลายเนาะ เออร้อยกิโลไปป่าย บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลปิดตกอ่าเมื่อนี้ ประสบความสำเร็จนะครับ อ่าเดี๋ยวมา ลองเพลงถวายแก้บน เจ้า
มัดพากันมัดดีๆนะ
ตา ของพวกพระเจ้าของเฮานะครับ เจ้าเจ้า เออ
ต้องเสียงใส่ขวากันไม่ไหวโทษให้น้ำตาน้องวิวาเจ็บปงเดือแสนเขามีแฟนคนรวยมีเงินเราต้องเดินก็ต้องได้จิบออกไปผู้แข็งจำจันกลางประควันตื้นตันไปหมดน้ำตาหยดรถไฟ ผู้แข่ แน่น้องสาวบ่มางานน้องที่คงบ่บอกน้ำตาไอ้บ่หล่น บ่หล่นน้ำตักไปทางน้ำบ่เจอชีคนไปเบื่อกับไอ้กันละทำมันสุดมันออกมาต้องเมืองตะน้องยำเบื่อแกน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 เบื่อแล้วแกนเบื่อแกนเบื่อแม่นะเอ้ยทำขยน
บ่ได้ดอกคะแนนกลับบ้านมื้อนี้ตีบนั่น
บ่อยู่ทำไมน้อง
ให้พอท้องหมด
บ่อยู่ ไป
พ่อทองตกมันอีกแน่ค่ะดูลำอ้อยนะคะ
อยากเป็น
โอ้โห
ตอนเจ้าบ่าว
ไอ้กรอบทั้งนั้นเลย
ให้ตายจะเห็น
พ่อทองตกมันอีกแน่นอนครับ
เจ้าคนดีไม่เป็นของเราอยากจะแฟนเป็นไดโนเสาร์หากต้องเย้ายิ้มในผู้แขนอยากอาบแฟน น้อง
พ่อทองกลับบ้านตกมันครับ อ้อยเยอะมาก เออเน็บง่าพร้อมเน็บง่าพร้อมเออเออ เป็นไดเน็บง่าพร้อม
แค่ปันจะรักใครมาสุดแค่ปันหัวคอยหัวไม่ได้เพื่อเกินอ่อน งานดอกไฟมึงเลยเห็นพอจับแขนเดินพอแฟนหลายคู่
จะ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 
ชมเมียโง่ดูรถไต่ทางน้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้ หนาวมากอย่าได้แฟนมาโก เขาไม่รักไม่ห่วง เราเขาว่าเขามีเมียเขาว่าเขา
โดบแหละค่ะไม่งอแงนะคะ เอฟ ซี ไม่งอแงเพราะว่าได้กาแฟแล้ว
สิทธิดีกัน นะครับ ประสบความสำเร็จในการที่การงาน บนเรื่องบุญคุณบนเรื่องดีพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบา เอาใจ ไม่มีทางไป
ทานักฟ้อนทานักล่ำก่อนนักล่ำมาประท่าน
เดี๋ยวตามใจจังหน่อย
ทาทานักล่ำค่ะนักล่ำมาประท่านค่ะ
นะครับ
จอดทานักล่ำก่อน
ดีเจกำลังตาได้ อ่ะ เดี๋ยวลั่น อ่ะไปช่วย จวดแล้ว
โอ้ยพ่อกับญาติลูกกินหมด ให้ลูกกินน้ำแน่
ก็หอดขึ้นขึ้นมาไปนี่พี่น้องอ่ะไปเลย อ่ะ สารงานต่อก่อความใหม่แอร์แล้วปัดปัด
ทันว่าสิ้น
สมควรแล้วค่ะที่ แม่นดอก
มันแห้ง ใจ เอ้ยใจ ว่าคือไม่ขาดหัวใจ เอ้ยก็ว่าก็เป็น
ก็จะถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะคะนี่ บ้านเจ้าภาพอยู่ตรงนี้นะคะ ร่มรื่นมากเลย
เธอ ว่าสมความแพงน้องว่าชิงชัง
เอ้าเอ้าเอ้า
พี่น้องเสือ
ตอนนี้จะถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ
เอาเอามาเดินที่บ้านเอา รถแดงพ่อตะวันครับบ้านโรงเรียนพ่อแล้ว เจ้าเฮียงไปเมื่อไร มาชมการแสดงของพี่ทองกับน้องดาว เอาเรียนเชิญนะครับเดินเข้ามาด้านใน
ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอวดังอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเป็น
เอาครับมาดิ
เสียงเอวเข่ง
ขอเชิญพระทุกคำนักเต้นพี่น้องทั้งหลายครับมาเบิ่งการแสดง หันหน้าไปทางเวทีพี่ครับพี่น้องมาเขาหงมา ตีลำคาอาตีลำบากจะสร้างสองเชือกนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ อยากเบิ่งการแสดงของพี่ท้องบ่ครับ และก็น้องดาวบ่ครับ
ค่ะเด้ให้เลยค่ะ
เชือกใหญ่ๆชื่อว่าพลาย
ค่ะนี่แหละค่ะดาวมงคลเบิ้งซุมือดิโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ทองคำครับ ได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง The Scorpion King องค์บากสองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสอง
โอ้ยค่ะเบิ้งซุมือค่ะ
บางระจันและก็งานช้างสุรินทร์เป็นประจำทุกปีครับพี่ทองขอเสียงหน่อยครับพี่ทอง นะครับผม ส่วนน้องดาวเป็นลูกบุญธรรมนะครับตัวเล็กน่ารักนะครับเชือกเล็กน่ารักนะนายปันใหญ่รำติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก และ ช่อง YouTube นะครับช่องพลายทองคำครับ
เย
มียอดไลค์เดี๋ยวนี้นะครับยอด
้
subscribe หนึ่งแสนสี่พัน subscribe นะครับ
โอ้
ส่วนน้องดาว ทำยอดทำก่อนนะครับทำ YouTube ก่อนมียอด subscribe อยู่ที่สองแสน สองพัน sub นะครับทะลุแล้วปร้บมือให้น้องดาวแล้ว
โอ เย
พี่พายมงคลไอ้พี่พายทองคำหน่อยครับ
้ ขอบคุณคร
เปิดั
บ
เอานี่เลยครับให้พี่น้องได้เต้นบานเต้นคู่กับสร้างไผสิมอบรางวัลเป็น ไผสิมอบรางวัลเพื่อที่เป็นกำลังใจนะครับที่ตนสร้างเป็นหนี้ทั้งสองเสือกครับพี่น้องผมบอกตรงๆบ่ได้ขายหนานะครับเพราะเริ่มจะจะสูญให้ผมเนอะ <laughs> เอาพอพดจะสูญให้ผมเนอะ เอาเป็นว่าไผอยากมอบรางวัลให้สร้างมอบเลยนะครับสิบบาทเก้าบาทยี่สิบบาทร้อยบาท ข้อจำกัดจะเกินสองหมื่นบาทครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดว่าจะมอบให้เกินสองหมื่นบาทนะครับ ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปอยากนั่งง่านะครับ ก็เชิญได้นะครับ บ่เสียหลายครับมาถ่ายรูปเลยนะครับเชิญเจ้าภาพเลยครับ เอาเชิญเจ้าภาพถ่ายรูปก่อนครับเจ้าภาพคือ วีรวุฒิวีรวัฒน์ครับ วีรวุฒิวีรวัฒน์ถ่ายภาพหน้าช้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนตั้มโนมาถ่ายรูป ไอ้ตั้มโน ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กไอ้จิ๊บแล้วก็ลูกอีกสองคนสามคนมาถ่ายหน้าพี่พายสองคำครับเดี๋ยวสร้างสิวอนแดดก่อนครับเอาเร่งเร่งเร่งเลยครับมามาครับ จับง่ายเลยครับจับง่ายเลยครับแต่ว่าขันพอพ้นพดปูยูอย่าไปจับเด้อขันพอพ้นพดยูนะจับได้เลยครับ รอบต่อไปจะเรียนเชิญอาจารย์จินดานะครับอาจารย์จินดาเมื่อหรือยังเนาะผู้เป็นประมุขประธาน อาจารย์จินดา กับพี่คำใบ พันชยานะครับแล้วก็คุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นบอยู่ อ่าคุณตุ๊ก จิ๊บอยู่ไหนล่ะจิ๊บจิ๊บก็ลูกอยู่ไหนดูความสาวครับชื่อกระป๋อมน้อยลูกสาวผมครับลูกสาวผมผมเมื่อลูกสาวผมนะครับอย่าตกตั้งเลยละเอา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 นี่แหละครับคนเลี้ยงสร้างครับอยากงูไหวเลี้ยงเดี๋ยวตั้มไปลองเพลงอยู่บ้างครับ ถ่ายรูปเลยนะครับถ่ายรูปเลย พี่ของน้องแนทก็คือน้องแนนกำลังทำคลิปอยู่นะครับเพื่อจะออกอากาศวันนี้ สามช่องครับช่องพายทองคำช่องดาวมงคลและก็ช่องขุนดันซาวนะครับ ครับเออนี่แหละนี่แหละเออ แม่แม่ถ่ายให้แม่ลูกลูก เมนวนเมนวนถ่ายรูปไปตั้มเนี่ยตั้มขี้ตั้งขี้ง่าตั้งเร็ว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  เออ เนี่ยขี้ สอง สองร้อยเลยตั้มสองร้อยเลยเพราะว่าตั้มที่สองง่า นั่งนั่งนั่งง่าสองร้อยเลยครับ กำลังไล่สดอยู่ตั้ม ขึ้นบนเวทีแล้วก็ร้องให้เพิ่นหูจักว่าไพ่ทองคำเนี่ยไปเสียงมันคนละเสียงครับผู้หัน มามาตั้มพายทองคำจังหวัดแป๊บเดียวลูก ตั้ม เปิดเพลงคอนโทนครับคอนโทน เปิดเพลงพายทองคำครับ ฟังเด้อตัว ไอ้นักเด่นถ้าสมมติว่าอะไรอยู่กันนี่ในเจ้าของเพลงพายทองคำมันถึงมายืนร้องแล้วกัน พลายทองคำนะครับแล้วก็แนะนำพลายทองคำพร้อม พี่น้องครับช่วยเหลือผมในเด้อจ้างน้องชายผมทั้งสองคนนะครับมีอะไรก็เรียกใส่เรียกสอยมีงานแห่กินดองนะพระโลกุเสียวเมีย เออเนี่ยครับราคายอมเยาพอยชิดก็เสียวเมียไป เออทั้งก็มีทั้งอำเภอเมืองนะครับ อ่ะตามพลายทองคำ
น้ำนี้มีชื่อกระทรวง เล่นหนังละคร ในบทตอนเรื่องบางระจัน ช้างศึกราชา ฟันฝ่าเข้าโหมรมรัน ต้มยำกุ้งนางดี
โอ้ย เอฟ ซี หนูขนลุก
แม่คัน หมูเด็ดเผ็ดมันคู่จาพนม ชวนชมเชยใช่เลยช่างที่ประเสริฐ แสนรู้เลิศบ่เกิดสินทรัพย์อุดม แนดแนนผู้เลี้ยง ช้างเชื่องดุจต้องอาคม ครอบครัวพ่อพดสุขสมใช่โมคารมชวนให้ติดตาม สุรินทร์ถิ่นช้าง บ้านตะกลางที่ช้างเนาอยู่ เชิญชวนพี่น้องทุกผู้ แวะสู่เข้าชมเยี่ยมยาม
ใครบอกว่าอย่าสู้ทำน้ำตา
ขอบพระคุณ ในความกรุณของท่าน ลายหลากมากของกำนัน และท่านกดไลค์กดซูม ให้พ้นทุกโศก โควิดโรคร้ายรุม ความสุขไหลหลั่งทั้งสุมปาฏิหาริย์ปกคลุมพบความโชคดี สุรินทร์ถิ่นช้าง บ้านตะกลางที่ช้างเนาอยู่ เชิญชวนพี่น้องทุกผู้ แวะสู่เข้าชมเยี่ยมยาม ท่านจะเอ็นจอย แน่หน่อยงามใจงดงาม เพอร์เฟกต์ไม่ เมื่อสองสาม แดนดินถิ่นงามอำเภอท่าตูม ขอบพระคุณ ในความกรุณของท่าน ลายหลากมากของกำนัน และท่านกดไลค์กดซูม ให้พ้นทุกโศก โควิดโรคร้ายรุม ความสุขไหลหลั่งทั้งสุขปาฏิหาริย์ปกคลุมพบความโชคดี
ครับขอเสียงสวดๆนะครับ โอ้ยผมมาดีใจจนผมไห้มาเนี่ยผม ดีใจครับ ดีใจที่สุด ในชีวิตนะครับ อ้าวมันมันจะ มันมันจะเพียงครับ
อย่าว่าแต่คุณกู้ไห้หนูบอกว่าจะสู้ต้มน้ำตา อ่ะเดี๋ยวดูสัมผัสนิดนึงมาอ่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่ให้มาชอบพ่อทอง ให้มารักพ่อทองนะ
ก็ก็ก็ชอบช้างอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พ่อทองนี่ขนาดตกมันก็จะเป็นช้างแสนรู้นะครับ ผมก็เลยเข้าไปติดตามในช่องก็เลยรู้และอีกอย่างหนึ่งพ่อพจน์แกก็เป็นคนพูดความจริงนะครับ ชีวิตแกนี่
อ๋อง่ายๆว่าชอบทั้งนิสัยพ่อควาน
ครับ
แล้วก็ทั้งชอบนิสัยช้างด้วย
ครับผม
แล้วก็ชอบนิสัยครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
ที่เป็นเกียรติให้น้องดาวกับพ่อทองได้มาแห่งานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ คุณพี่โค้กนะครับนับถือเป็นพี่ชายที่ให้โอเกียรติพวกเราได้มาเปิดตัวได้มาร่วมความยินดีกับความสำเร็จของลูกนะครับ ก็ขอให้ชีวิตของ พี่ชายโค้กแล้วก็ลูกๆของพี่จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ตอบแทนนะครับมีแต่คำว่าขอบคุณกับมือสิบนิ้วนี่แหละครับขอบ
ขอบคุณครับ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ